ที่เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา นายกกฤษเทียนมิตรภาพ รองนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคม และผู้บริหารของเทศบาลนคร พาผู้สื่อข่าวดูแปลงผักปันสุขเพื่อสุขภาพ ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานกองสาธารณสุขที่ปรับพื้นที่จากสวนหย่อมให้มาเป็นแปลงปลูกพืชผักสวนครัวที่มีทั้งต้นพริก กระเพรา ตะไคร้โหระพา แตงกวามะเขือเปราะ เป็นแปลงผักสุขภาพปลอดสารพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ชาวบ้านได้มาเก็บเพื่อนำไปประกอบอาหาร ด้านนายกฤษเทียนมิตรภาพ รองนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยถึงโครงการดังกล่าว โดยเป็นความคิดริเริ่มของว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุล นายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาที่เห็นว่าบริเวณพื้นที่หน้ากองสาธารณสุขนั้นเป็นพื้นที่ว่างเปล่า จึงคิดว่าควรนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จึงได้มอบหมายให้หัวหน้ากองสาธารณสุขนำเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว เช่นต้นกระเพรา ตะไคร้ โหระพา แตงกวา มะเขือเปราะ เป็นต้น นำมาโรยปลูก พอเติบโตให้ผลผลิตก็ให้ชาวบ้านมาเก็บนำไปประกอบอาหารได้ ไม่ต้องไปซื้อโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า หลังชาวบ้านทราบข่าวต่างก็พากันมาเก็บผักสวนครัวนำไปประกอบอาหารเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านที่มาหาหมอที่กองสาธารณสุขหรือมาติดต่อราชการที่เทศบาลก็ได้พืชผักกลับไปประกอบอาหารที่บ้านอีกด้วย
โดยนโยบายของท่านว่าที่ร้อยตรีสมทรงสมโกศลกุลนะครับนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยานะครับ จริงๆแล้วท่านนายกเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบเรื่องต้นไม้มากนะครับ พอมาดูในพื้นที่ในเขตเทศบาลนะครับ ในสำนักงานเทศบาลนะครับ จุดแรกจริงๆไม่ได้เป็นจุดนี้นะครับ จุดแรกจริง ๆ อยู่ตรงนู้นทำเราท่านนายกเนี่ยให้ให้ให้นโยบายมา ตอนนั้นเป็นแค่กฐิน กฐินปรากฏว่าท่านนายกเนี่ยมาดำเนินการปลูกกฐินปุ๊บมีชาวบ้านมาเด็ดมาเก็บ ก็เลยเป็นนโยบายเริ่มต้นว่า เอ่อบริเวณสวนสวนตรงหน้ากองสาธารณสุขเนี่ยมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ ตรงนี้มันเป็นระหว่างกองสาธารณสุขกับกองสวัสดิการ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนมาติดต่อ ก็เลยคิดริเริ่มนะครับ ให้ผอกองสาธารณสุขกับผอกองสวัสดิการเนี่ยดำเนินการดูพื้นที่บริเวณหน้ากองสาธารณสุขมีพื้นที่ว่างอยู่ที่เป็นปลูกต้นไม้เอ่อไม้ประดับ ก็เลยเปลี่ยนแปลงเป็นว่าทำเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ท่านนายกมองว่าสมมุติว่าพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการ สามารถใช้ประโยชน์บริเวณแปลงผักเนี่ยเอาเก็บ พืชผักสวนครัวไปใช้ประโยชน์ได้ ก็เลยดำเนินการให้มีพวกสมาชิกเริ่มต้นก่อนนะครับ เป็นสมาชิก เป็นเลขา เป็นสทเป็นผอและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเนี่ยมาดำเนินการ ขุดแปลงผัก ท่านนายกมาโรยแปลงผักเองนะครับ จุดนี้นะครับ ท่านนายกสมทรงก็จะมีพวกพืชผักสวนครัวให้พี่น้องประชาชน เอ่อมาเด็ดเอาไป ใช้ ทำมาทำกินที่บริเวณที่บ้านตัวเองครับผม
ผลตอบรับดีไหมครับ
ดีนะครับเอ่อก็พอมาตรวจสุขภาพหรือมาติดต่อของกองสวัสดิการปุ๊บเขาก็มาเห็น พวก ใบกะเพราก็มาเด็ดตอนนี้เห็นเล็งฟักกันอยู่ครับฟักเริ่มใหญ่แล้วนะครับก็คงจะได้ให้พี่น้องประชาชนเอาไปใช้คงจะขยายต่อไปเห็นท่านนายกบอกว่าดูในรอบเทศบาลบ้านของเราก่อนเนี่ยนะครับจะทำแปลงผักอย่างเงี้ยเพื่อพี่น้องประชาชนครับผม
อันนี้ใบอะไรครับเก็บเก็บใบอะไรกันอยู่
ใบโหระพาค่ะ
ใบโหระพาค่ะ
เอาไปทำอะไร
ไปผัดมะเขือยาวค่ะ
วันนี้ป้าจะไปแกงเขียวหวานหม
ครับโอเค แกงเขียวหวานอันนั้นผัดมะเขือยาวอ๋อครับผม
ู ใช่ อันนี้แกงเขียวหวาน
เดี๋ยวต้องรอผมอีกหน่อยนึงนะครับ
ป้านี่เก็บไปทำอะไรมั่งอะป้า
ต้องรอมะเขือโตก่อน
เมนูอะไรวันนี้ทำเมนูอะไรป้า
อันนี้จะไปแกงแกงเขียวหวานเก็บเพราะว่ามันผักปลอดสารพิษใช่ไหม
อืม
มันมีมันดีอ่ะเราทานแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ปลอดแต่ปลอด
ปลอดภัย
ครับ
ปลอดภัย
ป้าคิดว่าโครงการนี้ดีไหม
ดีค่ะ ดีเชียวล่ะ
ดีเลย อืมทำให้เราประหยัดการ
ดีเชียว ทุกๆที่น่าจะมีสักหน่อยสักคนละสวนสวนอย่างนี้แล้วลงเอาไว้แบบนี้นะ
อ่า อ่า
อืม อย่างนี้แหละค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีเลยนะ
ใช่ใช่
ก็คืออันนี้มันช่วยประหยัดรายได้เราด้วยเนาะ
ใช่ประหยัดรายได้แล้วก็เราได้กินผักปลอดสารพิษเนี่ยสำคัญตรงนี้ไง
อืม อืม ครับผม
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้โรคมันเยอะแยะเหลือเกินเนาะ
เนี่ยสมบูรณ์ด้วยเห็นไหมเนี่ยใบเนี่ย
พอเราได้กินพวกนี้เข้าไป อ่า